สวัสดีครับพี่ติดตามช่อง YouTube Bigglive ครับ เรียกว่ารีวิวสุดท้ายของปีจริงๆ ก็ว่าได้ครับ กับระบบปฏิบัติการรอนนี้นะครับ กับ Magic OS เวอร์ชัน9 บน Honor Magic V3 ครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ลูกเล่นที่น่าสนใจของ Honor Magic V3 กับระบบการใหม่ล่าสุดตัวนี้ มันจะทำให้น่าใช้มากขึ้นแค่ไหนเรามารับชมได้เลยครับ สำหรับ Magic OS เวอร์ชัน9 นะครับ สิ่งแรกที่จะมีการเพิ่มเติมเข้ามาเรื่องก็คือเรื่องของความกระฉับกระเฉงในการใช้งานนะครับ ที่เรียกว่ามาได้เร็วมากๆนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การจัดการนิดๆหน่อยๆนะครับ มีนี่ครับเป็น Honor AI ซึ่งเพิ่มเข้ามาจากตรงนี้นะครับ โดยมีการทำอะไรบ้างตั้งแต่เรื่องของการเสนอแนะนะครับ ดูว่าแอปพลิเคชันไหนสามารถทำงานได้นะครับ อันที่2นะครับ เรื่องของการแปล นี่ก็สามารถที่จะ มีการแปลเรื่องของ ข้อความนะครับ หรือว่าเพิ่มการอ่านอะไรอย่างนี้ต่างๆได้นะครับ เป็นล่ามแล้วก็เป็นการแชทได้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึง Magic ข้อความนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเก็บ พวกข้อความต่างๆนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูแล้วก็เป็น Magic Portal นะครับ ซึ่งเวลาเราวงปุ๊บมันก็จะเป็นการเก็บนะครับ หรือว่าเป็นการที่จะย้ายสิ่งต่างๆเข้าไปนะครับ ได้ง่าย ๆ หรือว่าจะเป็นการ เลือกข้อความนี้นะครับ แล้วก็เก็บด้านข้างนะครับ หรือว่าไปใช้กับแอปพลิเคชันอื่นได้นะครับ นี่เราสามารถที่จะลากตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้คุณดูว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการตรวจจับอัจฉริยะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าจอนะครับ พวกปาล์มอะไรต่างๆนั้นก็ยังคงทำได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีท่าทางเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้ Air Gesture หรือว่าท่าทางอากาศด้วยนะครับ ตัวอย่างของการก๊อปข้อความนะครับ เราก็คือสมมติว่าเราเข้า Facebook อย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะ กดอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดึงไปด้านข้างเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชัน นะครับ สามารถที่จะทำได้แบ่งปันอย่างนี้นะครับ ก็ดึงได้หมดเลยนะครับ ดึงภาพทันทีนะครับ ถ้าเป็นภาพเนี่ยแนะนำมันจะเป็นเบราว์เซอร์น่าจะดีกว่านะครับ อย่างเช่นเราจะเข้า Google Chrome สักเว็บหนึ่งนะครับ สมมุติเป็นเว็บ เว็บตัวเองก็ได้ ไม่ได้อัปเดตมานานนะฮะลองดูว่าเราจะก๊อปยังไง สมมุติเราต้องการก๊อปตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกดนะครับแล้วลากข้างๆเนี่ย เราสามารถที่จะทำทั้ง new นะครับ ลากวางกรุ๊ปหรือว่าทำเป็นโน้ตก็ได้เช่นกันอันนี้ลองทำเป็นโน้ตนะครับ เนี่ยมันก็ขึ้นมาเป็นโน้ตนะครับ แล้วก็อนุญาตทั้งหมดปุ๊บ มันก็สามารถที่จะทำได้หมดนะครับ ข้อความต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะ ก๊อปประมาณนี้นะครับ สมมุติเอาแค่ประมาณนี้ แล้วกดค้างไว้นะครับ เราสามารถที่จะเอาข้อความนั้นเข้าไปอยู่ตรงโน้ตได้นะครับมันก็จะวางลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของการ copy ข้อความ สิ่งที่ต้องการจะเป็นโน้ตต่างๆนะครับ สมมติว่าต้องการมีคีย์อะไรที่ต้องการให้เพื่อนๆเราได้ รับรู้และแก้อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเข้ามาจัดการจากตรงนี้ได้หมดเลย ถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์มากๆนะครับสำหรับฟีเจอร์นี้ ฟีเจอร์ต่อมานะครับอ่ะกับในสู่เบราว์เซอร์อยู่นะครับ สมมุติว่าเป็นอันนี้แล้วกัน เป็นรูป power bank นะครับ เราวง กด ค้างไว้นะครับ ที่สันนิ้ว แล้วก็ค่อยๆลากไปนะครับ แบบนี้ นี่เราสามารถที่จะเอาภาพนี้นะครับ สามารถที่จะเข้าสู่รายการโปรดนะครับ หรือว่า บันทึกเป็นภาพแกลเลอรี่นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ พอทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาที่เรากดนะครับ มันจะมีการเรียนรู้ด้วยครับ มันก็จะเข้าไปสู่ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเรียนรู้ว่าเอ้ยฟีเจอร์ต่างๆที่คุณใช้นั้นเป็นอย่างไรได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกความสะดวกหนึ่งของ Honor ที่มีให้ แต่ว่าในที่บันทึกไปแล้วนะครับ มันจะอยู่ทางด้านข้างนี้ ก็คือสามารถที่จะดูนะครับ ข้อมูลต่างๆได้หมดเลยนะครับ ว่าเรามีการบันทึกอะไรมานะครับ เป็นต้นแบบนี้นี่จะอยู่ลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ในเรื่องของ ระบบเกี่ยวกับ การตรวจของแชทอะไรเงี้ย เวลาที่เราคุยแชทอยู่นะครับ เช่น อันนี้ขออนุญาตเป็น Messenger แล้วกันเนาะอ๋อไม่ใช่นี่เข้าเกม <laughs> ขออนุญาตเป็น Messenger นะครับ สมมุติว่าเราเข้าไปใน กลุ่มของเราแล้วกันเนาะนะครับ เราสามารถที่จะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ให้ตัวของ AI ในการช่วยจัดการได้ ทั้ง AI ของเครื่องแล้วก็ AI ของตัว Messenger ต่างๆ นี่ก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดี นอกจากนี้นะครับ ฟีเจอร์หนึ่งที่ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็คือเราสามารถแบ่งได้ด้วยเป็น parallel control นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูอย่างนี้ได้ โดยเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับ โดยเราสามารถที่จะย้ายข้อมูลของเราย้ายเข้าไปจากตรงนี้นะครับ เข้าสู่ตรงนี้ได้ เป็นข้อมูลที่จำเป็นเท่านั้นถึงจะย้ายเข้าไปนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ในเรื่องของการอัปเดตตัวนี้นะครับ ก็จะทยอยอัพกับมือถือรุ่นถัดๆไปของ Honor นะครับ แต่ก็ยังมีประสิทธิภาพเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการ ในตัวเครื่องค่อนข้างดีนะครับ คือความลื่นไหลเร็วแรงมาก และที่สำคัญที่สุดนะครับ นี่เราจะทำให้ดูว่าสมมุติว่าเราต้องการลบคนนะครับ เช่นเราถ่ายภาพนี้มา แล้วบอกคนข้ามถนนเยอะจังเลยอ่ะ เราต้องการจะลบนะครับ ตัวอย่างยางลบ AI นั้นอ่ะ รอบนี้มีการปรับปรุงให้เรียกได้ว่า มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ โดยเราวงไปที่วัตถุที่เราต้องการนะครับ ในการที่จะลบออก รอสักครู่หนึ่ง แล้วก็ใช้งานได้ปุ๊บลบก็ เรียกได้ว่า หายไปเลยนะครับ แต่บางทีอาจจะไม่ได้เนียนมากนะครับ อาจจะทำให้เส้นทางม้าลายหายไปด้วย แต่ว่าทั้งหมดนะครับ เราก็สามารถที่จะบันทึกได้ว่า จะเอาบันทึกใหม่หรือว่าถ่ายต้นฉบับก็สามารถที่จะทำได้เหมือนเดิมครับ เรียกว่าฟีเจอร์นั้นก็เรียกว่าเพิ่มเติมเข้ามาเยอะ แต่ต้องยอมรับว่า ถ้าเทียบกับเวอร์ชันจีนแล้วเวอร์ชันจีนเขาจะ เยอะกว่าอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ใครที่ใช้งาน Honor ทั้ง Magic V3 แล้วก็ Magic 6 Pro นะครับ ตอนนี้ได้อัปเดตแล้วนะครับ ส่วน 200 รออีกแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะมานั่นเองครับ ก็ลูกเล่นจะอยู่ประมาณแบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ใครที่อยากให้ลองอะไรเกี่ยวกับตัวของระบบบริการ นะครับ ที่เป็น Magic OS เวอร์ชันใหม่อย่างนี้นะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามในมือถือรุ่นต่อไปในอนาคตนะครับ นอกจากนี้นะครับอย่างที่บอกครับ Flex ก็สามารถที่จะใช้งานได้กับวิดีโอคอลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เอาไปใส่ในเรื่องของภาพเกี่ยวกับ wallpaper ของนาฬิกา แล้วก็ ยังสามารถที่จะเสริมประสิทธิภาพนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปรับแต่งวิดีโอในการแสดงผลด้วยนะครับ ก็ลูกเล่นอยู่ประมาณแบบนี้นะครับ ถือว่าก็เยอะอยู่ แล้วก็แถมนิดนึงนะครับ ในเรื่องของไอคอนก็จะมีการเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ ก็ตามสไตล์ของระบบปฏิบัติการนั่นเองครับ และยังคงสามารถใช้งานกับปากกาได้เหมือนเดิมฟังก์ชัน AI ในโน้ตนะครับเท่าที่ดูจาก ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ยังคงสามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติอยู่ไม่มีอะไร ที่จะ ใช้งานได้ยากนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ก็คาดว่าน่าจะมีการปรับอะไรให้ดีขึ้นในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันสำหรับในเรื่องของตัวโน้ตครับ และนี่ทั้งหมดนะครับ เป็น Magic OS เวอร์ชัน9 นะครับ ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าแล้วกันเนาะ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog แล้วก็สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่าน